คู่วันนี้
เอา ฟังเพลงไปพลางๆไหม
เรามาฟังโฆษกกันไปเรื่อยๆอาจจะไม่ใช่ทศพลกับไวยพจน์เพราะว่าไวยพจน์ ตายห่าแล้ว
โอ้ นิ่มน้องไม่ทองพันช่างพี่นาก็สั่ง ก่อนบวชใน วันนี้นะน้องพี่ขอลาน้องระวังใจไม่พอง ผมผ้าไตรปฏิบัติแบบ ไทยเพื่อจดใจ คุณค่าน้ำนม
เราก็ฟังทศพล
นั่น
อันนี้เบื้องต้น
พี่ ใช่ เอาแปะ
ถ้าอยากฟังจริงๆไอ้ตีน้อยเรียกไอ้ตีน้อยมาร้องดีกว่า
นั่น ตีน้อย ตีน้อยจับวังลวกไปแล้ว อยู่ไม่ได้บอกว่างั้น โอ้ย
อากาศก็ดีนะครับวันนี้ไม่ร้อนมาก
ตั้งแต่เช้ายันค่ำตีน้อยนั่งอยู่ท่าเดียว
ใช่ อะไรครับ
โอ้โห เป็นเพราะน้ำหนัก200 กว่าโล ไม่รู้กินอะไรมา ว้า
ภา ษาที่บ้านเรียกกินควายทั้งตัว
ว้ายจะไม่ใช่หรือนะ โอ้โหพวกนี้มันพระหรือเปล่าเนี่ย ฮะ พวกนี้มันพระฮะอย่าลืมพ่อแม่พี่น้อง นะชาวพุทธก็ทำบุญวันพระตามปกตินะฮะแต่เราก็จะไปบวชที่วัดวังงิ้วเพราะ
พัทธสีมาวัดวังงิ้ว
ใช่
เราก็เป็นเรื่องงามยามดีของเจ้าภาพ
ใช่
ที่ได้บวชวันที่ 19 นะครับพรุ่ง่นี้เราจะเตรียมพร้อมกันในเวลา
ใช
6 นาฬิกาเราจะเตรียมพร้อมกันที่ หน้าบ้านเจ้าภาพ
ใช่